สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย พี่น้องขณะนี้ฝนหยุดตกแล้วเนาะยายก็ออกมาข้างนอกพี่น้อง เพื่อที่มาหาผัก หาอะไรไปกิน ก็เลยมาหยุดอยู่ตรงนี้ เพราะว่าตอนนี้นะพี่น้องนี่ขนาดยังไม่แดดนะพี่น้องดูดิ เหลืองไหมเหลืองมากเลยพี่น้อง เมื่อก่อนเนี่ยเขาปลูกไว้ข้างทางตรงนู้นนะพี่น้องมันมีอยู่ที่หนึ่งเนาะเพราะมันอยู่ข้างบ้านเนาะตอนนี้มันมาย้ายมาอยู่ตรงนี้พี่น้องดูดิยายเห็นก็โอ้ยนี่คือต้นเอ่อเขาเรียกต้นอะไรนะที่เอาไว้ทำน้ำมันพืชนะคะพี่น้องของเยอรมัน นะคะ ต้นมันจะมีลักษณะเหมือนผักกาดกวางตุ้งพี่น้อง บางคนเขาก็เรียกผักกาดกวางตุ้งเนาะภาษาคนไทยบ้านเราเนาะเพราะว่า มันก็มีคนไทยนะเขาเคยแนะนำยายให้กินพี่น้องอร่อยดีเหมือนกันแหละแต่นี่เราเด็ดของเขาไม่ได้นะคะเพราะว่านี่มันเป็น สวนของเขานะพี่น้อง ส่วนถัดไปนั่นก็จะเป็นต้นแอปเปิลสวนแอปเปิลพี่น้อง ส่วนที่เห็นข้างไกลๆนั่นก็คือสนามบินพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าบ้านยายก็จะเลี้ยวมาทางนี้นี่ค่ะพี่น้องบ้านยาย ที่เห็นหมู่บ้านเห็นไหมมันเป็นจะเป็นทางอย่างนี้นะพี่น้องบ้านยายอยู่ติดสนามบิน แต่ก็ถือว่าโอเคไหมก็โอเคมันก็จะมีทุ่งข้าว ที่ทำขนมปังกับทุ่งทำน้ำมัน ช่วงหน้าร้อนเนี่ยใกล้แล้วพี่น้องเขาว่าวันเสาร์เออวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ สามสิบองศาอะไรประมาณนี้ยายก็คิดว่าน่าจะร้อนพอร้อนเสร็จข้าวข้าวก็คงจะออกดอก ส่วนดอกไม้นี่เขาก็ คงจะใกล้เก็บเกี่ยวแล้วล่ะเพราะเขาเบ่งบานเต็มที่แล้วเนาะ ก็อีกไม่นาน ส่วนแอปเปิลก็กำลังออกดอกติดลูกพี่น้อง ตอนนี้ทุกคนก็ต้องรีบเข้าป่าเพราะว่าบางคนก็ หากินอย่างยายนี่แหละ ส่วนอีกคนอีกอย่างหนึ่งเขาก็เอาหมามาวิ่งอะไรพวกนี้พี่น้องเพราะว่า <laughs> เพราะว่ามันเป็นอะไรนะพูดพี่น้องเดินไปพุ่นละสุดลูกหูลูกตาพุ่นแล้ว ดอกอะไรไม่รู้แต่กินได้ รู้แต่ว่าเขาเคยทำให้กิน ยายจะเก็บเฉพาะเวลาที่มันอยู่ข้างถนนแล้วแบบ ที่แบบยังไงอะไม่มีไม่มีของใครอะไรอย่างเงี้ยยายจะเก็บอยู่ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเป็นสวนๆแล้วปลูกยังไม่เก็บพี่น้องเพราะรอบเพราะรอบข้างนี้ก็มีแต่ สวนมีแต่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นจะไม่กล้าเก็บ <laughs> จะเก็บเฉพาะ อุ้ยชอบจังเลยอะมันเป็นสีเหลืองอะมันสีทองอะนะ สวยจริงๆ โอเคนะคะพี่น้องสัตตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายหน่อยเด้อ ขอพี่น้องมีความสุขนะคะร่ำรวยเงินทอง อยู่ดีมีแฮงนะพี่น้องเด้อสัตตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองเหมือนดอกไม้สีเหลืองเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะจากยายไทยไทยสันตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายหน่อยเด้อ